นี่ มื้อนี้นนทิยากับน้องนนท์พากันไปเยี่ยมน้องแท็กเตอร์เด้อค่ะ มาตามโค้งสุดท้ายย่าน FC ลืมนะคะเพิ่นก็นอนเขียนหนังสืออยู่นี่ล่ะ น้องแท็กเตอร์หนาวบ่ลูก
บอกยายนะลูก
มันบ่หนาวปานใดดอก
อ๋อบ่หนาวปานใด
มื้อนี้คือเว้าแรงแท้
พ่ออยู่บ่ลูกเอ๊ะคือเว้าเสียงดังฟังชัดแท้
ปกติบ่เว้าเสียงดังปานนี้เดะ
เฮ้ FC บ่รู้ว่าโชคดีบ่ที่แนวทางของน้องแท็กเตอร์นนทิยามาตามมื้อนั้นที่เพิ่นเว้าเรื่องเลขปู่นาคราชเนี่ยนะให้09กับ29เฮากันให้2606นะคะ มันไปออกลาวแล้วเด้อค่ะ แต่ว่าเลขไทยอย่าลืมนะคะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
เลขไทย09กับ29ยังบ่ทันออกพี่น้อง
แม่น
แม่น
FC นะคะ ที่มามื้อนี้มาเยี่ยมน้องแท็กเตอร์มาย้ำโค้งสุดท้ายกลัว FC ลืมนะคะ เพิ่นก็ ฝากค่าขนมมาให้น้องแท็กเตอร์ FC คุณสุพาน100คุณเกตสมุทร200คุณนาฏนภาฝากให้ซื้อนมดีน่าให้น้องแท็กเตอร์ นมดีน่า ได้10แพ็ค ได้นมเปรี้ยว2แพ็คจังจะครบลังเพราะว่าขนาดไปร้านส่งแล้วเพิ่นว่ามันเบิด
มันเบิด
ก็เลยร่วมกันนมดีน่า10แพ็คนม ดัดมิ้วนมเปรี้ยว2แพ็คก็เป็นลังหนึ่งพอดีนะคะ ถึงมือแล้วเด้อค่ะเพราะว่าเฮาใส่ถุงจะได้หิ้วง่าย้บ่ได้เอาเป็นลังเป็นลังเป็นลังมันหิ้วยากก็ได้เอาใส่ถุงมาจะได้หิ้วง่าย
FC เด อ จ้า โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ
แล้วก็เป็นเงิน 300 บาทถึงมือแม่บาแล้วนะคะ
FC เอ้ย จ้าขอบคุณ FC หลายๆเด้อ ให้โชคเด้อวันที่1นี่
มาซำใดเฮาก็ตามนำส่งถึงบ้านนะคะซาเร็วก็นำส่งหายนะคะ
เลขเข้าเด้อ จ้า
ไม่
น้องแท็กเตอร์
แย่งก่อนเด้อ
นะก็ลูก
ฮะ
แย่งบุก่อนเด้อ
เอายายถ่ายคลิปอยู่
ฟังยังก่อน
มันสิแค่มาทางพี่
แย่งจะบุก่อน
ให้ FC โชคดีนะเด้อน้องแท็กเตอร์
แม่ เดี๋ยวข้าวเดียวลูกข้าวเดียวยายแล้ว
เพิ่นอยากพลิกเพิ่นอยากพลิกคิง
ให้ยายนั่นก่อน แมน
อยากพลิกคิง
เวลาพลิกนี่ก็ต้องให้แม่บายจับพลิกเองไม่ได้
แมน เองไม่ได
ห้น้าหนาวนี่เฮ็ดจังไดเนาะหน้าหนาวนี่เนาะ
เพิ่นก็บ่หนาวได้ว่าสิใส่เสื้อแขนยาวให้ก็ว่า เวลานอนนั่นมันเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังแม่ซั่น เพิ่นบ่หนาวแล้วก็ผ้าบกจั่งซี้ล่ะ
น้องแท็กเตอร์ ใกล้มือเลขออกแล้วปู่พญานาคมาหาบ่ลูก
ไม่
มาอยู่ปู่ว่าจังไดลูกให้ออกแท้บ่
ออกนะ
ออกอยู่
ออกอยู่
เลขสอง ไอ้ที่เฮากัน2606 26ออกลาวแล้ว09กับ29นี่จะออกไทยบ่ลูก
อืมอืม
ฮะ ออกบ่
ออกนะ
ออกอยู่ นะคะ ปู่เพิ่นสื่อสารมื้อที่นนทิยามาถามบ่ได้ให้จับปิงปองเพิ่นบอกว่าบ่จับปิงปองบอกก็ได้เพิ่นว่าจังซี่นะคะนนทิยาก็เลย
นาคราชตัวใหม่
ปู่นาคราชโตไหม ตัวสีใดลูก
ตัวสีขาววันนี้
อ้าวยานั่นแล้ว
ว่างหันว่างหันสีดำบอกเนาะแม่นบ่
สีดำบอก
แม่นค่ะ
ตัวไม่เพิ่นมาเพิ่นว่าจังไดลูกย่าว่าจังไดลูกจะให้ถูกคือเก่ามันบ่ ตัวใหม่เพิ่นว่ามีองค์ปู่องค์ย่ามาหาเพิ่น เพิ่นก็นอนจั่งซี้เนาะเวลาพลิกเวลาสิออกมาจากที่นอนก็แม่บายเอาขี้หลังออกมาเด้อค่ะ มีโอ้ยเว้าดีแฮ่งบ่เว้าดีเนาะ
เว้าหยังเว้าโลด
FC บอกว่านนทิยาไปถ่ายน้องแท็กเตอร์ทั้งปีไม่เคยเห็นพ่อกับแม่เขาเลยพะนะ
เขาก็เฮ็ดงาน
นะคะ
แม่นเขาอยู่กับยาย
แม่นอยู่กับยายตลอด
อยู่กับยายตลอดเลยไม่เห็นพ่อกับแม่เขาเลยว่าซั่น
ยายเลี้ยงแต่ใดมา
แม่น
นะคะแนวทางของน้องแท็กเตอร์นะคะที่นนทิยามาตามนนทิยาจะบ่เซาซี่หลายเพิ่นบอกว่าปู่ย่าจะให้ถูกนะคะ
ยายเลี้ยงแต่น้อยๆมาตลอด
ที่เพิ่นบอกว่าเพิ่นสื่อสารกับปู่นาคราชนะคะ
เลาบ่ค่อยเว้านั่น
09กับ29นะคะ แนวทางของน้องแท็กเตอร์นนทิยาจะบ่ถามหลายนะคะจะบ่ให้จับอีกนะคะปู่ถ้าเฮาเปลี่ยนตัวใหม่ไปเรื่อยๆ
แม่นมันก็สิหลาย
ไปเรื่อยๆปู่เพิ่นก็สิว่าเอ้าปู่ให้แล้วบ่เชื่อแม่นบ่
แม่น แม่น
ก็สิว่าบ่เชื่อเพิ่น นะคะแต่ว่า26เข้ากันให้ 2606 มันออกลาว
เทิงเลาก็บ่อยากบอกเลาให้แล้ว
ออกลาวก็เหลือ09กับ29ภาวนาให้ออกไทยเด้อ ให้ FC โชคดีนำเนาะลูกเนาะ
อืม
ให้โรคให้ภัยของน้องแท็กเตอร์หายไวๆเด้
ครับเอาแม่ลูกครับ
อ ให้ย่างได้ไปเป็นเลขก็ให้ออกเด้อลูกเด้อ บ่ออก09ก็ออก29เนาะลูกเนาะ
ปากมันนะ
ครับ
ครับ <laughs> เพิ่นสิเว้าน้อยๆนะคะ กินข้าวไป
บอกยายแม่กินแล้ว
แล้ว
กินแล้ว หนาวๆโรคภัยไข้เจ็บก็เป็นหวัดเด้อพี่น้องบ่ว่าคนใหญ่คนโตคนน้อยเป็นหวัดคือกันเบิด
ยังว่าแดดจักหน่อยสิสาหัวมัน
อากาศเย็น
ได้ซอยไหลแล้วกัน
ย้านที่สุดอะย้านโควิดเนี่ยล่ะอากาศเย็น
นั่นล่ะ
เป็นหวัด เสียงปานเป็ด
อัน ว่าสิไปสะบันลงทะเบียน
ผู้ใดสิพาไปล่ะแม่
อัน ลงทะเบียนผู้ยากไร้ผู้ป่วยติดเตียง แม่ไปแล้วเขาให้เอาเจ้าตัวไปแม่เลยเซาเฮ็ดเลย
มันเอาไปยาก
คันเอาไปนี่โรคก็หลายๆไข้ก็หลายๆหาติดมาสิยาก
จ้า
แม่เลยตัดปัญหาว่าบ่เอาเลยบ่เฮ็ดเลย
อืม อยู่จั่งซี้ล่ะเนาะแม่เนาะ
ไปก็ จ้างค่ารถค่าราจักสิไปเก็บตุกชิงเลาหั้นแหล้ว
อืม
เลยตัดปัญหาว่าบ่เอาดอกเอาส่ำใดก็เอาซั้นดอก
ยาก คนนั่นเป็นอันนี้
ลำบาก
มันเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงยาก
ไปก็สิแม่นแม่โจมเด้เด้งอีก
แม่ของนนทิยาก็อายุ78แล้วล้มเนี่ยว่านนี่
อื
ล้มได้โซมไปบ่ได้เลย
ม อืม
โซมลุกโซมนั่งไปบ่ได้เลยได้ใส่แพมเพิร์สนี่
ผู้เฒ่าหั้นได้ล้มเป็นจั่งซั้นเด้
มาซื้อของให้น้องแพมเพิร์สก็เลยถือโอกาสซื้อแพมเพิร์สให้เลาเลยสิเอาไปให้เลาตอนเย็นๆโอ้ยากอยู่ อันนี้ก็ซ้ำผู้เฒ่าแล้วเนาะเพราะว่าเวลาลุกเวลานั่งกับแม่เป็นคน
โอ้ยส่ำผู้เฒ่าแล้ว บ่ได้จับพิงจับป้อนข้าว
เอาไปนอนกลางตอนเย็นๆเอาไปนอนแม่ก็อุ้มไปนอนแม่นบ่
อุ้ม
จำยามเช้าบางทีก็อุ้มบางทีก็เอาขี่หลังออกมา
ก็อุ้มออกมา ขี่หลังส่วนมากขี่หลัง
เพราะว่าหนูเคยถ่ายทำให้เห็นนี่เนาะตอนออก่มาจากในบ้านขี่หลังออกมา
อุ้มบ่ไหว แม น ต้องอันดันเคลียร์หลังกันแล้วถ้าสิอุ้มเอาแต่พุ่นแอวแอวสินั่นเจ็บแอวหลาย
แล้วเขาก็
สิบ่ไหว
อายุ16ปีแล้วเนาะ
ส่ำนี้อยู่แต่ว่าคนมันอันบ่อันนั้นล่ะมันคือหนักเด้เป็นหนักลูกโยน
แม่น
ทั้งเลาก็ยาวเติบเลาบ่แม่นผู้น้อยปานใด
ข้าวบ่ค่อยกินกินแต่นมแม่นบ่แม่ส่วนมากสิกินหนักนมบ่
ข้าวสิบ่เน้นข้าวสิเน้นนม
เน้นนม
นมช่วงเที่ยงนี่สอง
จ้ะ
ช่วงแลงนี่บ่สองก็สาม
อืม
นี่ล่ะเพิ่นเลาสิเน้นนม
ระบายสีหยังเนาะ ให้ FC โชคดีนำเด้อลูกเด้
ตัวใหม่มาว่าติ
อเดี๋ยวยายจะพา FC มาเยี่ยมบ่อยๆ FC เพิ่นก็มาในช่องนี่ล่ะเวลานนทิยามานนทิยาก็ถ่ายทำให้เพิ่นเห็นนะคะ
ครับก็บอกยายตัวลูก
ให้เพิ่นโชคดีนำเด้อลูกเด้อออกบนบ่ออกล่างก็ให้ FC ถูกเนาะลูกเนาะ เพิ่นถูกเพิ่นก็บ่ลืมน้องแท็กเตอร์บางคนเพิ่นฝากมาให้โดยที่ไม่ได้ถูกนะเพิ่นบ่ถูกเลขเพิ่นก็คิดฮอดเพิ่นก็ฝากมาให้คือเก่านะคะ
ครับ เหลือโตน
ให้เป็นสะพานบุญให้นะคะขอบคุณ FC นะคะทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะเข้าเป็นสะพานบุญให้นะคะ
โอ้ ยดีหลาย FC ก็เลย
มาหน่อยมาหลายก็มาคือเก่าบางครั้งอาจจะมาช้าเพราะว่าเราก็ต้องไปถ่ายคลิปทางอื่นแห่น่กว่าจะวนมานะคะ
แม น
แนวทางของน้องแท็กเตอร์ สรุปว่านนทิยาจะไม่ถามอีกก็มาย้ำตัวเลขให้ก็ยังยืนยันที่ปู่นาคราชสื่อสารกับน้องแท็กเตอร์ปู่ให้09กับ29นะคะ26ออกล่าวแล้วก็สามารถตามไทยได้นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่โตกัน26กับ06ตูเพิ่นบอกจริงๆ 09กับ 29นะคะ
เออ อืม อืม เออบอกกับอยู่นี่ล่ะมันเลขมันบ่ไปไส 26แม่ออกลาวดูคักแล้วเด้
แม่นค่ะ 26 ออกบ่อย
บาทเทื่อละงวดสองงวด
แต่ว่า 09 บ่ทันออกเด้แม่
ฮะ
ศูนย์เหลือ 09 กับ 29
09กับ 29 นี่ทันได้ออก
ยังว่านั่นแหละนี่น่ะ
ทัน
นะคะ
นั่นอยู่นี่
บ่แน่
เพิ่นบอก09บน
บ่
อืม
29 ล่าง
นั้นก็
อืม
พู้นล่ะลาวงวดวันจันทร์
นะ มือที่เฮามามื้อนั้นเนาะ
อืม
แม่นค่ะ
อันนี้คลิปแรกนะคะคลิปแรกเพิ่นบอกว่าปู่นาคราชมาบอก09บน29ล่าง
แม่น
นะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ตามนะแนวทางของน้องแท็กเตอร์ไปได้ทั้งไทยทั้งลาวนะคะนนทิยาจะบ่ถามดูเอาตัวเก้าเย็นคงคลิปแรกกับคลิปโค้งสุดท้ายก็คือตัวเดิมเหมือนเดิม นะคะให้ FC สวัสดีแนวทางของน้องแท็กเตอร์นะคะ จะได้มาซอยคานม <laughs> เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยกินข้าวเพิ่นกินแต่นมตอนนั้นเคยซื้ออันนี้มาให้เนาะแม่
อืม ปากนี่ จก
โจ๊กเนาะบ่กิน
แล้วบ่กิน
ได้กลับไปเปลี่ยนเนาะ
อืมเปลี่ยนเป็นมาม่า
เปลี่ยนเป็นมาม่าเป็นนมคือเก่า
แม่น
ก็ดีอยู่ร้านส่งเพิ่นให้เปลี่ยนเนาะแม่เนาะ
แม่นอยู่ไอ้เอียงแล้วก็บ่เป็นหยังดอกแม่ มาเปลี่ยนโลดอั่นนนทยาเด้นี่ หนูรู้อยู่เพิ่นมาเอาอยู่นี่ล่ะบ่เป็นหยังเพิ่นก็ว่าอยู่
มื้อนี้ไปเพิ่นว่าโอ้พี่นมดีน่าเหลือแค่10แพ็ค คือลังหนึงมันสิ12แพ็คมันเหลือแค่10แพ็คบ่ทันได้ไป
อืม
เอาของมาก็เลยว่าเอานมหยังใส่ก็ได้ สองอีก2แพ็คก็เป็น12แพ็คครบลังพอดีเพิ่นก็เลยเอานมเปรี้ยวใส่ให้ นะคะ อ้าวให้ FC สวัสดีกับแนวทางของน้องแท็กเตอร์นะคะ วาดรูปหยังนอนนี่ น้องแท็กเตอร์
เฮ็ดแต่เรือนล่ะเพิ่น
วาดรูปหยัง
เพิ่นเฮ็ดแต่เรือน
ให้ FC โชคดีนำเด้อ
ครับลูก
กินข้าวไปนอนนี่กินข้าวไปครับ
ครับ
กินแล้ว
ข้าวเช้าข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยงบ่มี
อ้าวพิจารณาเด้อค่ะ
กินข้าวสองเวลาเลาสวยกิน